สวัสดี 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 แสนยินดีที่มาพบกัน วันนี้เธอและฉันมาพบกัน สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูออยอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยของผลไม้ค่ะ ผลไม้ภาษาอังกฤษว่าฟรุตค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และก็โทษของผลไม้ค่ะ ก่อนจะไปเรียนรู้นะคะ เราจะมาทบทวนคำคล้องจองผลไม้แสนอร่อยกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆ ท่องพร้อมคุณครูเลยนะคะ ผลไม้ของไทย ใครๆก็ชอบ ทั้งหวานทั้งกรอบ ชอบกันหนักหนา ฝรั่งมังคุด ละมุดพุทราอีกทั้งน้อยหน่า หนูจ๋าน่าทาน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของผลไม้กันเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของผลไม้ค่ะ ผลไม้นะคะเด็กๆมีทั้งวิตามินและเกลือแร่ต่างๆมากมายเลยค่ะ ซึ่งจำเป็นต่อร่างกายค่ะ เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง แล้วก็ผิวพรรณสวยงามค่ะ และในผลไม้นะคะจะมีกากใยค่ะเด็กๆ ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ถ้าเรารับประทานผลไม้เป็นประจำทุกวัน จะทำให้เราขับถ่ายเป็นเวลาแล้วก็ขับถ่ายทุกวันค่ะ ไม่ทำให้เราท้องผูกค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูโทษของผลไม้ค่ะเด็กๆ ผลไม้นะคะมีทั้งประโยชน์และก็มีโทษด้วยค่ะ ผลไม้บางชนิดนะคะ จะมีรสเปรี้ยวใช่ไหมคะ และก็บางชนิดก็จะมีรสหวานค่ะ ถ้าเราเลือกรับประทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวในปริมาณที่มากเกินไป อาจจะทำให้เราท้องเสีย ปวดท้องได้ค่ะ และถ้าเรารับประทานผลไม้ที่มีรสหวานมากเกินไป ในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะเป็นโรคเบาหวานได้ค่ะเด็กๆ เอ๊ะ แต่ถ้าเราล้างผลไม้ไม่สะอาดล่ะคะ จะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ ก็จะส่งผลเสียกับร่างกายของเราเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นจะทำให้เราเป็นโรคท้องร่วงนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนรับประทานผลไม้เด็กๆก็อย่าลืมล้างผลไม้ให้สะอาดด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะทราบประโยชน์และก็โทษของผลไม้แล้วใช่ไหมคะ ในการรับประทานผลไม้นะคะ เราต้องควรรับประทานในปริมาณที่พอดีค่ะ ไม่มากจนเกินไปและก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าผลไม้มีทั้งรสหวานและก็รสเปรี้ยวค่ะ ถ้าเรารับประทานรสเปรี้ยวมากๆนะคะ ก็จะทำให้เราปวดท้องแล้วก็ท้องเสียค่ะ และถ้าเรารับประทานรสหวานมากๆนะคะ อนาคตเราอาจจะเป็นโรคเบาหวานได้ค่ะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ก่อนรับประทานผลไม้ ควรล้างผลไม้ให้สะอาดค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ